แม่แม่นึกว่าแม่จะตื่นมาไม่ทันซะแล้วสิเจนเนี่ย แหมวันนี้ลูกแม่แต่งตัวหล่อจังเลยดีแล้วล่ะลูกหนูแก้วมาเห็นจะได้ประทับใจนะจ๊ะ
อ๋อ นี่คุณแม่นัดเขาไว้เหรอครับเนี่ย
อ้าว ก็ใช่สิจ๊ะแม่บอกลูกแล้วยังไงล่ะ แหมนี่ดีนะเนี่ยที่แม่เฉลียวใจแล้วมาเตือนถ้าไม่อย่างนั้นลูกลืมแล้วก็แย่แน่เลย นี่หนูแก้วบอกว่าจะมาถึงบ้านเราประมาณห้าโมงเย็นนะจ๊ะลูกรีบกลับมานะลูกนะ
อืม จะพยายามครับคุณแม่ไม่ทราบว่าจะมาทันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว ทำไมต้องพยายามล่ะลูก
คือว่าผมติดประชุมอะฮะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ด้วยสิ
โธ่เรื่องงานเนี่ยได้แค่ไหนลูกก็ต้องเอาแค่นั้นนะจ๊ะในเมื่อเรามีธุระสำคัญลูกก็ต้องรีบกลับมานะ ไม่รู้ล่ะ สักเบี้ยวแม่แม่ไม่ยอมด้วย นี่ลูก กลับมาเร็วๆนะลูกนะอย่าให้คลาดกันอีกเลย แม่อยากจะรีบจัดงานแต่งงานแล้วนะจ๊ะ เรื่องงานเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าเรื่องผู้หญิงถ้าหากว่าลูกเนี่ยมัวช้าอยู่นะ คนอื่นเอาไปกินแม่ไม่รู้ด้วยนะ ว่าไง
โอเคครับ
ชื่นใจแม่ โอ้ยแม่รู้แล้วว่าลูกจะต้องตามใจ โอ้ยคนดีของแม่ หล่อจริงๆ
พี่อา พี่อา ขอคุยสักสามนาทีได้ไหม
มีอะไรอ่ะ
แม่เขาบ่นว่าพี่อากลับดึกทุกคืนเลยอ่ะ พี่อาไปหาแก้วมาใช่ไหม ว่าแล้วชูต้องเดาถูก
จะพูดอะไรก็พูดมาดีกว่า
พี่อายังรักแก้วอยู่ใช่ไหม แหมพี่อาร์อย่าเพิ่งโมโหสิชูถามเพราะหวังดีนะถ้าพี่อาร์ยังรักกันอยู่อ่ะก็กลับไปคืนดีกันสิ ไปมาหาสู่กันแบบเนี้ยคนที่เสียหายอ่ะคือแก้วนะ
นึกยังไงอ่ะ ถึงเป็นห่วงคนอื่นขึ้นมา
โถพี่อาร์ชูก็เป็นคนมีน้ำใจเหมือนกันนะอย่ามองน้องสาวตัวเองร้ายกาจแบบนี้สิ ชูอ่ะก็มีดีเหมือนกันนะ แม่เขายังพูดเลยนะว่าถ้าพี่อาร์จะคืนดีกับแม่แก้วนะแม่เขาไม่ว่าแล้วล่ะ แล้วถ้าจะกลับอยู่ด้วยกันที่คอนโดนะแม่ก็ไม่ว่าด้วย สงสัยแม่เขาจะสงสารมั้งถ้าแยกกันอยู่แบบเนี้ย แล้วพี่อาร์ล่ะว่าไง
ไปทำงานดีกว่า
เดี๋ยวสิพี่อาร์ แล้วตกลงอ่ะพี่อาร์จะกลับอยู่กับแก้วไหม
วันนี้ผมคงไม่กลับมาแล้วนะ ผมจะไปงานเลี้ยงรุ่นต่อเลย
ค่ะ
คุณกลับกับน้าโสภาก่อนแล้วกันนะ อ่าหรือจะกินข้าวด้วยกันก่อนก็ได้ จะได้ไม่เหงานะ
ดิฉันจะไปบ้านคุณสลาวันนะคะ เธอโทรมาสั่งพี่ภพ
เหรอ ไม่เห็นคุณบอกผมเลย
อ๋อเธอโทรมาบอกดิฉันนะคะเรื่องจะเปลี่ยนห้องนั่งเล่นใหม่เขาไม่อยากจะรบกวนคุณนะคะเพราะเห็นว่าคุณกำลังยุ่งอยู่
นี่ หาข้ออ้างหรือเปล่า ที่แท้อยากจะให้ลูกชายเข้ามาดูตัวมากกว่านะมั้ง ก็ดี เป็นลูกสะใภ้เศรษฐี สบายไปแปดสิบอย่างเลยคุณเอ้ย ไม่ต้องทำงานให้เหงื่อตกกลีบ
คุณแดกดันฉันทำไม
ผมไม่ได้แดกดันคุณ หรือว่าเป็นสะใภ้เศรษฐีแล้วมันลำบากมากนะฮะ ผมไม่ได้ว่าคุณแก้วนะ ผมแสนที่จะเข้าใจดี
ดิฉันไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน แล้วฉันไม่ได้แต่งเพราะว่าเขารวย
แล้วคุณแต่งเพราะอะไรฮะ
จิตใจสิคะ ดิฉันไม่เถียงนะคะว่าเงินสำคัญ แต่จิตใจสำคัญกว่า
อืม นั่นก็หมายความว่าคุณจะปฏิเสธลูกชายสุดที่รัก ไอ้ลูกแง่ของคุณสราวันนั่นน่ะสิ
เปล่าค่ะ เพราะดิฉันไม่เคยเจอคุณศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ว่าเขาดีหรือไม่ดีใช้ฉันปฏิเสธได้ไงคะ
ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน
จัดเพี้ยนนิสัยเสีย
ไม่หรอกค่ะคุณน้าเขาก็แค่อาจจะหวังดีก็ได้นะคะ
เป็นผู้ชายที่ชอบแดกดันละสิไม่ว่า แก้วไม่ต้องมาเข้าข้างออกรักแทนหน่อยเลย เออว่าแต่ว่าลูกชายคุณสราวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
จะเป็นยังไงก็ใช่นี่คะไม่เห็นเกี่ยวกับเรา
อืมพูดอย่างนั้นได้ยังไง คุณสราวันน่ะเขาคงนึกชอบแก้วมากถึงได้นัดมารู้จักกับลูกชายเขาอย่างเงี้ย ความจริงนะมีแม่ผัวที่เข้ากับเราได้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่โขกสับเราเหมือนยายชดช้อยไง
แก้วยังไม่คิดไกลถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แก้วยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้น
อืมท้อแท้ไปหรือเปล่า เรายังสาวอย่าคิดตัดโอกาสตัวเองสิ น้าว่านะ แก้วไม่ควรคิดอย่างนี้หรอก คนเราเกิดมามันก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว มีดีใจเสียใจ มีทุกข์แล้วก็มีสุข บางครั้งมันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง แต่ล้มแล้วก็ต้องรู้จักลุกขึ้นมา ถ้าคนเรายอมแพ้อะไรง่ายๆมันก็เหมือนตายทั้งเป็น น้าไม่อยากเห็นแก้วเป็นแบบนั้น
คุณน้าค่ะ
ถ้าเราชนะใจตัวเราเองได้ อย่างอื่นเราก็ชนะได้หมด
ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน ต้องทน ปวดร้าวไปนานเท่าไร ต้องการใครสักคน ที่เป็นคนเข้าใจ ขอรักจริง ได้ไหม เหงา เข้ามาในหัวใจ ตัวฉันนั้นเดียวดาย อ้างว้าง ไม่มีใคร เข้าใจฉันบ้าง ไม่มีคนนำทางไม่มีคนปลอบใจ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ที่จะเดินต่อไป ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีเลยสักคน ต้องทน ปวดร้าวไปนานเท่าไร
ห้องสองหนึ่งศูนย์หนึ่งกลับค่ำทุกวันหรือเปล่า
ไม่แน่ครับ
ถ้ากลับดึกกลับสักกี่โมง
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โง่จริงๆเลยถามอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่าง